สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญพาพี่น้องมากินแกงเขียวหวานไก่ อาหารวนพี่น้องเอ้ยคิดบ่ถึก คิดบ่ออก วนไปวนมาก็มาแกงเขียวหวานไก่ เนื้อเน้นๆจ้ะ พริกแกงสามขีดพี่น้องเอ้ยเผ็ดโซตายเลยมื้อนี้ น้ำกะทิข้นๆ นี่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ เนื้อติดมันพี่น้อง เนื้อเน้นๆมีแต่เนื้อ ซื้อมากิโลหนึ่ง ตักให้พี่น้องเบิ่ง